ครับ สวัสดีครับ สมาชิก Facebook นะครับ หลัง ก่อนหน้านั้นเราก็พูดถึงเรื่องของ Component tester นะครับ พวกเรื่องของค่า R ความหมายของ Component tester ว่ามันใช้วัดอะไรได้บ้าง วัด แบบไหนในรูปแบบไหนของการ ใช้วัดนะครับ ใช้ตรวจสอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ว่ามีค่าดีเสีย ใน อี พี นี้นะครับเรามารู้จักกับการวัด C ค่ามากค่าน้อยจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ให้ ให้รู้ความหมายมันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปสอน ในบอร์ดจริงในวัดในในตัวบอร์ด test แล้วก็ test อุปกรณ์ให้ดูนะครับ C ค่าตั้งแต่ สิบ นาโนฟารัดเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นรูปแบบของ C เลยนะครับ ให้ซูมดูนะครับ มันก็จะเป็นแบบตรง ดิ่งอย่างนี้เลยนะครับ เพราะค่ามันน้อย ค่ามันแค่ ค่าความจุมันแค่ สิบ นาโนฟารัดเนี่ยมันจะไม่ป่องเลย มันจะไม่ป่องกลมอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเรา เป็น ออสซิโลสโคป component tester เอามาต่อกับออสซิโลสโคปที่มันปรับย่านความถี่ได้เนี่ยนะครับ เราก็ปรับ ดี วี ไอ ปรับความถี่มันเนี่ยมันก็จะออกมาเห็น เห็นค่าความจุของตัวนี้ได้นะครับ แต่ถ้ามันปรับไม่ได้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆเป็นเส้นตรง แต่ยังไงมันก็ไม่ไม่ตรงไม่อย่างเงี้ย อย่างน้อยมันต้องมีป่องนิดหนึ่ง ถ้า C มันมันไม่ช็อตนะครับ ถ้า C มันไม่ช็อต แต่ถ้า C มัน ป่องแต่ว่ามันเอียงอย่างเงี้ยแสดงว่า C เนี่ยมันมีค่าความต้านทานเกิดขึ้นแล้ว อ่ามันก็จะ C เสื่อม C ช็อตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ C ค่าต่ำเนี่ยให้ซูมที่ Channel สอง C ค่าสูงให้ซูมที่ Channel หนึ่ง เนี่ยมันจะมีมันจะมี มันแล้วแต่ว่า แล้วแต่ว่า Channel ที่เราตั้งไว้นะครับ C ค่าต่ำซูมที่ Channel หนึ่ง C ค่าสูงซูมที่ Channel อ่า C ค่าต่ำซูมที่ Channel สอง C ค่าสูง ซูมที่ Channel หนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยว ในภาคปฏิบัติผมก็จะทำให้ดูนะครับ C ค่า สิบ อันนี้นาโนนะครับ อันนี้ สิบ ฟารัดนะครับ เริ่มมีรูปร่าง C ให้เห็นละอ่าเริ่มมีรูปร่างที่จะเป็น กลมๆวงกลมหรือว่า ปรับเอากลมอยากให้มันกลมกี่องศาละอันนี้ สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่าจะเป็น ตัวนี้อ่าแล้วแต่นะครับ เพราะแรงดันตกค่อมมาก อ่า แรงดันตกค่อมมากนะครับ ก็ จะต่ำอ่ากระแสก็จะต่ำนะครับแรงดันตกค่อมน้อยกระแสก็จะสูง เพราะว่ามัน Component tester เนี่ยมันเป็นตัวเดียวที่วัดทั้งแรงดันและกระแสได้มองเห็นทั้งแรงดันและกระแสได้ใน ใน ก็คือวัดครั้งหนึ่งเนี่ยมองเห็นได้สี่อย่างนะครับไฟบวกไฟลบกระแสแล้วก็แรงดันนะครับจำไว้นะครับ เนี่ยมันก็จะเห็นนะ C ตั้งแต่หนึ่งร้อย ฟารัดขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มมีความชันมาก เป็นเส้นตรง ชันมากเป็นเส้นตรงแนวตั้งเลยแหละครับก็จะเป็นเราก็ซูมดูว่ามันมีป่องไหม เพราะมันอาจจะตรงปิ้งอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไงมันก็ต้องมีป่องอย่างเงี้ยมีป่องเงี้ย ก็คือสัญลักษณ์ป่องๆเนี่ยก็คือหมายถึงว่าความจุของมันน่ะเนี่ยเนี่ยความจุตัวเนี้ยนะครับ เราใช้นะ ซูมที่ C นะครับในกรณีที่วัดแล้วมีค่า R หรือมีค่าความเอียงเข้ามาร่วม มันก็คือมันเสียอ่าเนี่ยสมมุติว่า C เนี่ยถ้าวัดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะเป็นรูปวงกลมอย่างนี้ อ่าอันนี้คือกราฟของมันนะแต่ถ้าเราวัดแล้วอ่าสมมุติว่าเราวัดแล้วมันได้ อย่างเงี้ย เนี่ยวัดแล้วได้อย่างเงี้ย อันนี้คือ C ที่มันมีค่า R เข้ามา C กลายเป็น R นั่นเองครูบาอาจารย์ผมก็ เรียกว่า C กลายเป็น R ถ้า C กลายเป็น R เมื่อไหร่เนี่ยถ้า C มันไม่แห้ง C มันไม่รั่วไม่ลีกเนี่ยมันก็จะไม่เอียงมันก็จะตั้งเก้าสิบองศา นะครับคุณสมบัติของมันอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าค่า C สูงๆต้องซูมดูการเอียงคือ ไม่เสีย เพราะมองเห็นค่าความต้านทานน้อย ใน C นั่นเองนะครับ มัน ถ้าค่ามันสูงสูงเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยนิยมใช้วัดแต่ถ้าเราวัด ค่า C ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ไมโครฟารัดขึ้นไปอะไรพวกเนี้ย ในไฟสูงเนี่ยเราจะไม่ค่อยนิยมเอาไปวัดกันเราจะวัดหาตัวค่า C ตัวน้อยๆเนี่ยหนึ่งร้อยไมโคร สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบพวกเนี้ยนะครับมันก็จะมองเห็นได้ชัดในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันเสียอยู่ C มันแห้งมันรั่วมัน leak เนี่ยนะครับ อ่านะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ ในกรณีที่เรา อ่าวัดแล้ว นะครับในกรณีที่เราวัดแล้วเนี่ย R มีความเอียง หมายความว่ามันเสีย ก็คือมันมีค่าเอียงเนี่ยมันก็คือ R ก็คือ C เนี่ยมันเอียงเนี่ยมันมันมันคือเสียนะครับ C ที่ดีต้องได้เก้าสิบองศาหรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเท่านั้น C D รวมกัน C กับไดโอดหรือเนี่ยพวกเนี้ยวัดรวมกันแล้วก็ จะได้รูป ก็คือค่าที่เอียงก็คือค่า R ค่าที่ป่องก็คือค่า C อ่าเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูอ่า วางตัวก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ่า ไอ้ที่ป่องๆเนี้ยเขาเรียกว่า C ไอ้ไอ้ไอ้ที่มันเอียงๆมานิดๆตรงเนี้ยก็ก็เรียกว่าค่า R อ่าอ่า ไอ้ที่มันเอียงเอียงจากแกน x แกน y ไปเนี่ยนิดๆเนี่ยนะครับ อ่าก็คือการเอา C อนุกรมกับพวกไดโอด นะครับเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันมีค่าความต้านทานของไดโอดคือแรงดันตกคร่อมของมันอยู่ ก็จะเป็นเฉียงๆอย่างนี้นะครับ ก็เอา C อนุกรมกับไดโอด อ่าก็จะได้วงจรอ่า พวกไอ้ boost converter นะครับ การวัดรูป Zener diode พวกรูป Zener diode พวกอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยว ผมจะให้ดูรูปว่าวัดออกมาแล้วมันเป็น เป็นแบบไหนนะครับ พวก Zener diode พวก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ามาดู อันนี้ก็คือ Open หมายถึงว่าวงจรมันเปิด ก็คือวงจรมันเปิด คือไม่ไม่มีค่า คำว่า Open ของวงจรเนี่ยนะครับ ก็คือ วงจรมันมันเปิดอยู่เงี้ย เนี่ยมันเปิด แต่ถ้าเป็น close close มันก็คือวงจรมันต่อกัน มันก็จะมีค่าเกิดขึ้น แต่ถ้าวงจรหนึ่งมาถึงจุดตรงนี้ มาถึงจุดตรงนี้ อันนี้มันเปิดอยู่เนี่ย ถ้าสับสวิตช์ปุ๊บลงไปคือ close ก็คือเปิด แล้วก็คือสวิตช์มัน close ก็แสดงว่าวงจรมันต่อกัน นั่นเองความหมายของตัวเนี้ย Open เนี่ย Open เปิดในวงจรเนี่ยไม่ใช่ว่าเปิดวงจรนะ คือการปิดวงจรอยู่นะครับช็อต การช็อตเนี่ยช็อตเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยช็อต ถ้าเราวัดแล้วได้ ได้ชา ได้ character แบบนี้ก็คือช็อต ถ้าได้ character แบบนี้คือวงจรมันเปิด วงจรมันตัดมันขาด ถ้าได้เอียงๆอย่างเงี้ย มันจะเอียงฝั่งนี้ เอียงฝั่งนี้ก็ช่างมันแล้วแต่บวกลบ พอมันมองเห็นทั้งค่าบวก และค่าลบ มันก็คือค่า resistor ก็คือค่าความต้านทาน ถ้าวัดแล้ว capacitor หรือ inductor เนี่ย คุณสมบัติของ L นะครับ L coil เนี่ยกับ C เนี่ย มันจะเหมือนกัน มันเป็นตัวเก็บประจุ มันเป็นตัวเก็บ L นี่ก็เป็นเก็บประจุในรูปแบบของคลื่นแม่เหล็ก C นี่ก็เก็บประจุในรูปแบบของเก็บกระแส ไว้อ่าพอมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บมันก็จะไหลปุ๊บ ไอ้ไอ้สองตัวเนี่ยมันไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงทันทีทันใดนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงทันทีทันใด เสถียรภาพของมันก็จะกระเพื่อมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็จะเจ็บไฟ ก็คือชาร์จ discharge ชาร์จ discharge ชาร์จ discharge นะนี่คือคุณสมบัติของมันนะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อ่าตัวนี้เป็นไดโอดเห็นไหมครับเป็นรูปตัว L เนี่ยอ่ามันจะ L ฝั่งนี้ L ฝั่งนี้มันก็แล้วแต่เราจะสลับสายวัดเวลาวัดมันก็คือบวกลบอ่าก็มี แรงดัน แล้วก็กระแสอะไรประมาณนี้อันนี้ Zener diode ก็จะเป็นรูปอย่างนี้ Zener diode อ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ พอเราวัดผสมกันในวงจรปุ๊บออกมาเนี่ยก็จะเห็นนะเห็นไหม เห็นเป็นไดโอดรืดลงมาแล้วมีเอียงนิดๆลงมาอย่างเงี้ยเอียงตัวนี้ก็คือค่า R ก็คือค่าความต้านทานของ วงจรรวมในตัวที่เราวัดอยู่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เนี่ยวิธีทำมันก็มีบอกอยู่นะแต่ เราเอามาทำเองก็ได้ มีวงจรมีอะไรเนี่ยเนี่ย อันนี้ เป็นอะไรล่ะอันนี้เป็น ไมโครเฮนรี่นะครับก็คือ L inductor นะครับ inductor ตัวนี้ สอง ห้าร้อยยี่สิบ อ่าห้าร้อยยี่สิบมิลลิเฮนรี่นะครับเนี่ย inductor เนี่ยมันก็จะออกมาในรูปแบบนี้ inductor เป็นวงกลมแต่ถ้าเป็น C ก็จะเอออย่างนี้แล้วแต่ค่ามันนะครับมันก็จะเหมือนกัน C กับ อ่า นี่ก็คือ C นี่ นี่ character ของ C ก็จะเป็นอย่างนี้ character ของ C ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมี X มี Y นะ character ของ C อ่าก็จะมี X X Y นะครับ อ่า character ของ C อันนี้ก็จะเป็น character ของ ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ สอง เอ็น สอง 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 เบอร์ สอง เอ็น สอง สอง ที่เขายกตัวอย่าง เนี่ยก็จะเป็นไดโอดนี่ นี่เป็นรูปสัญลักษณ์ไดโอด อ่าทรานซิสเตอร์มันก็คือไดโอดสองตัวมาต่อกันเนี่ยแล้วแต่ชนิดอันนี้ถ้าต่อ ถ้าต่อแบบนี้ อ่า ถ้าต่อแบบนี้เขาเรียกว่าชนิดอะไรอ่ะตรงนี้เป็น N ตรงนี้เป็น P ตรงนี้เป็น P ก็คือ พี เอ็น พี อ่า เนี่ยก็คือไดโอดสองตัวมาต่อกันแต่ถ้าต่อเป็นชนิด เอ็น พี เอ็น ล่ะ เอ็น พี เอ็น ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ กลับข้าง เอ็น พี เอ็น อันนี้ N นี้ P อันนี้ N เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ N P N เข้าใจนะครับ อ่าให้จำรูปร่างพวกนี้ไว้ที่ผมบอกไปรูปร่างของสี่ character ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย อันนี้ อันนี้ก็คือไดโอด อันนี้ก็ Zener ไดโอด อ่าเป็นไดโอดแต่ว่ามี ติ่งออกมาเนี่ยก็เป็น Zener ด้วยนะครับเป็น resistor เป็นมีค่าความต้านทานมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรูปร่างมันลักษณะเป็นยังไงอันนี้ อันนี้เป็นไดโอดกับ Zener ไดโอด อ่าเป็น Zener ไดโอดอ่า curve ลงมา อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นมี L หรือว่า C แล้วก็เป็นไดโอด เนี่ยต่อผสมกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อ่า โอเคนะครับให้เราจำรูปร่างพวกนี้ไว้ให้ดีแล้วก็ เดี๋ยว รูปร่างพวกนี้ เราก็เวลาเราไปวัดในวงจรเนี่ยมันผสมกันในวงจรเนี่ยเราก็จะเห็นรูปร่างพวกนี้ เวลามันผสมกันอ่ะสมมุติว่ามันผสมกันแล้วมันเป็นยังไงนี่ ผสมกันในวงจรนั้นอ่ะจุดเด่นของมันก็มี ไดโอดแล้วก็มี C หรือว่ามี L อยู่นะ เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เรารู้ character รู้ความหมายของการใช้ Component tester ว่าเราจะนำมาวัดมาใช้ในงานรูปแบบไหนในการซ่อมวงจรอะไร ในการตรวจเช็คอะไรนะครับก็ เข้าใจไปแล้วนะครับสอง อี พี แล้วนะครับในสอง อี พี นี้ ก็สวัสดีครับเดี๋ยวก็ติดตาม ไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ